สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ challenge ครั้งใหม่ระหว่างอาหารจริงกับช็อกโกแลต เธอชอบแบบไหนมากกว่ากันบอกกันได้ในคอมเมนต์นะ ตอนนี้เราจะเริ่มกันแล้ว มาเปิดพร้อมกันนะ ว้าวมันคือไก่ทอด KFC แสนอร่อย แปลกจังทำไมเราได้เหมือนกันนะ มาดูกันเถอะว่าใครได้ไก่จริงๆดูเหมือนว่าฉันจะได้ไก่จริงล่ะ อร่อยจังเลย งั้นก็ถ้าเธอได้ไก่จริง งั้นของฉันก็คือช็อกโกแลต ว้าว นี่มันเจ๋งไปเลย ใช่แล้วอร่อยสุดๆ ฉันเห็นด้วย นี่เธอโยนมาทำไมเนี่ย พอกันทีนะผมฉันพังหมดแล้ว ฉันขอรับคำท้า ถึงเวลารู้ซึ้งของพลังขาไก่ของฉันแล้วล่ะ เอานี่ไปเลย โอ๊ยแอนนี่ เอาอย่างนั้นเหรอ งั้นก็มาสู้กันเลย เอานี่ไปเป็นไงฉันชนะ ยังไม่ชนะสักหน่อย โอ้ไม่นะ ต้องแบบนี้สิเห็นไหมว่าฉันทำอะไรได้ เห็นหรือเปล่าล่ะ ยอมแพ้ซะเธอหมดโอกาสแล้ว ฉันไม่ยอมหรอก ไปกันต่อเลย เยี่ย เอานี่ไปซะรับไป เธอต้องโดน อามอ๋อม โอ้ อะไรกันเนี่ยอร่อยจังเลย อร่อยจนต้องเลียนิ้ว อ้าวเซ็งจังไก่ทอดหมดแล้วแต่ดูเหมือนว่า ถังกระดาษก็ทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกันนะอยากกินไหม ขอบคุณมากนะที่แบ่งให้นะอร่อยมากๆ จริงด้วยอร่อยจริงๆ เราโชคดีมาก แอนนี่เปิดฝาเลยโอ้ทำไมกลิ่นมันตุดๆแปลกๆอะ โอ้ไม่นะ มันคืออึเหรอเนี่ย จะอ้วกเอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้ล่ะตอนนี้ รอแป๊บหนึ่งนะ มันเหม็นจนจะอ้วกอะ น่าขยะแขยง เอามันออกไปห่างฉันนะ โอ้ไม่นะใครก็ได้ทำอะไรสักอย่างที รีบมาหลบใต้ร่มเร็ว โอ้ย ฉันคงต้องทิ้งร่มนี้แล้ว แล้วเธอได้อะไรล่ะ ถามจริงมันคืออีกแล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า รู้อะไรไหมเธอพูดถูกจริงๆมันคือช็อกโกแลต แล้วก็มีกระดาษกินได้ด้วย อร่อยมากๆเลย สุดยอดเอามากินคู่กันก็ยิ่งอร่อยมันทำมาจากนูเทลล่า ฟินมาก นี่มันวิเศษไปเลย กลิ่นก็หอม ทำไมฉันไม่โชคดีบ้างนะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วฉันจะเอากระดาษชำระมาห่อตัวเองและแกล้งให้จิวตกใจ ใช่แล้วมันต้องตลกมากแน่แน่ อร่อยจัง อะไรหรอ แม่จ๋า ฉันจะกินเธอ รู้สึกแย่ ต้องอย่างนี้สิตลกจังเธอเชื่อสนิทเลย เอาล่ะฉันคิดว่าเจิวคงไม่ว่าถ้าฉันจะกินขนมของเธอ วิเศษจริงๆ และดีที่มีกระดาษไว้เช็ดปากด้วย สะดวกมากๆ มาเป่ายิงฉุบกันนะ ฮะฉันเป็นคนแรก มาดูกัน ว้าวฮอทดอกแสนอร่อย แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว เอา5ไปเลยเพื่อน เอาล่ะต้องบีบซอสมะเขือเทศเพื่อทำให้อร่อยยิ่งขึ้น นี่แล้วทำไมไม่ไหลออกมา ออกมาสิ มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ ไม่ ให้ตายเถอะ ฮะตลกจัง เอาไปสิเช็ดหน้าก่อน ตอนนี้เธอดูไม่จืดเลย เฮ้ยขอบคุณนะ ไม่ต้องคืนกันได้นะ อย่าแหยงอะ แบบนี้สิบีบซอสมะเขือเทศได้แล้ว มันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นไปอีก และก็ดูสวยมาก ดูน่ากินจัง รสชาติอร่อยมากๆเลย อยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ มันฟินมาก โอ้ใช่ ต้องอย่างนี้สิ
What?
เธอดูตลกจังเลย
Come on!
ช่างเธอนะ ตาเธอแล้ว เย้ เราไม่ไหวแล้วล่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยฮอทดอกของฉันก็น่ากินเหมือนกัน
What?
อยากรู้จังว่า ซอสนี่คืออะไรนะ ต้องลอง โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือน้ำเชื่อมช็อกโกแลต
Cool.
โชคดีจัง ฉันอยากบีบเยอะๆ แอนนี่ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน ส่วนชัดๆ สุดยอดไปเลย เธอโชคดีจัง ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ โทษทีนะเพื่อน แต่ว่าฉันจะไม่แบ่งใครหรอก เพิ่มช็อกโกแลตอีกเยอะๆ ฉันคิดว่าฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย
Nice.
นี่มันวิเศษมาก อร่อยเกินบรรยาย น้ำเชื่อมช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น โอ้
Nice.
ฉันอยากกินตลอดไปเลย
Oh, man!
ฉันรู้สึกอิ่มนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเอง ไม่ต้องขอบใจฉันทำได้ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ อ้าม เป็นไงล่ะหมดแล้ว โอ๊ย โอ้โห ตลกจัง เธอเหมือนยีราฟเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา บอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบอาหารแบบไหนมากกว่ากัน อาหารปกติหรือว่าช็อกโกแลต แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ